ค่ะก็ขอเจริญธรรมสำนึกดีท่านผู้รับชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใกล้แล้วนะคะ วันตลาดอาริยะตลาดของชาวอาริยะตลาดขาดทุนนั่นเองนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันที่นี่เลยนะคะ สาม วัน ก็ตอนนี้นะคะตลาดอาหารอาหารบาทเดียวเป็นหลักเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาพามาพบกับอาปานรุ้งเลยนะคะ ผู้ที่กำลังดำเนินการเตรียมกันอยู่เลยค่ะค่ะเจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะการเตรียมตลาดในวันนี้ก่อนที่จะถึงวันจริง
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันวันแรกนะคะที่ที่เรามาเตรียมความพร้อมเพราะว่ามันเหมือนวันศุกร์ดิบพรุ่งนี้เราก็จะเป็นวันทดลองตลาด
อือฮึ
ทดลองตลาดก็คือยังไม่ขายบาทเดียวนะคะ
ค่ะยังไม่ขายนะ <chuckles>
อ่าเป็นวันที่ยี่สิบเก้าบาทเดียวนี่ก็คือวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วก็หนึ่ง
ค่ะ
สามวันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้พี่น้องกลุ่มสีชมพูก็แล้วก็ทีมปฐมอโศกก็จะมาช่วยจัดร้านล้างภาชนะอ่าแล้วก็ทำห้าสอกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าแบ่งกันตั้งสี่กลุ่มใช่ไหมคะแต่ละกลุ่มรับผิดชอบทำอะไรกันบ้างนะคะจากท้ายบวรเลย
ค่ะ ก็ ค่ะใช่ค่ะสี่กลุ่มก็คือภาชนะต้องไปขนภาชนะจากเอ่อบวรชั้นสองค่ะ
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนที่น้ำท่วมเราจะขึ้นไปทำครัวข้างบนริมสุดเลยค่ะสิบ
อืม ค่ะ
ทางทิศตะวันตกก็เป็นกลุ่มที่หนึ่งก็ขนภาชนะลงมาจากชั้นสองบวรแล้วก็กลุ่มที่สองก็คือไปเอ่อเอาของที่เราไปเก็บที่โกดังมันก็จะเป็นของของของที่เราต้องใช้อย่างเช่นส้อมช้อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ใช่
ที่โกดังที่เราเก็บเป็นโกดังของตลาดอาหารโดยเฉพาะเลย
อืมอืม
แล้วก็กลุ่มที่สามก็จะจัดที่ล้าง
อืมจัดที่ร้าน
จัดที่ล้าง ทีมที่สามก็จะจัดที่ล้างก็จะเป็นพวกโต๊ะตั่งที่เราขนมาจากอุทยานบ้างงานเจบ้างเราก็เอามาจัดเป็นที่ล้างหางใหญ่แล้วก็หางเล็กเพราะว่าในงานเราก็จะมีภาชนะที่แม่ครัวเขาทำกับข้าวนะคะแล้วก็ส่วนภาชนะที่เป็นภาชนะที่พวกเรากินข้าวก็จะเป็นของญาติธรรมอะไรภายในโดยส่วนมากแต่ก็
ค่ะ อืม อืมอืม
ภายนอกก็มีบ้างแต่ว่าภายนอกปีนี้เราก็ยังใช้ถุงอยู่นะคะ
อืม
ใช้ใช้ถุงให้ให้คนที่ประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของนี้ก็ให้ใช้ถุงใส่อาหารไปทานที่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 อื่นหรือว่าข้างนอกได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่คุ้นเคยกับวัฒนธรรมเราเนาะอาจจะไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรมานะคะเราก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้อยู่ก็คือยังเป็นถุงอยู่
ใช่ ค่ะ เป็นถุง
แม้หากว่ารับรู้วัฒนธรรมเราแล้วพกภาชนะมาจากบ้านได้ก็ยิ่งดีเลยนะคะ
พวก ได้เลยค่ะได้ยิ่งดีพวกเรา
แม้แต่ชาวเราทุกคนนี่ก็มีภาชนะส่วนตัวอยู่แล้วนะมีอาวุธส่วนตัวค่ะแล้วโซนไหนมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะได้ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
พาไปดูหน่อยได้ไหมคะจะได้ไปได้ถูกนะคะอาค่ะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะได้ ก็จะเริ่มจากเราได้ทั้งหมดแปด
อ่า
แปดแปดล็อก
พอขึ้นมาจอดรถด้านนู้นใช่ไหมคะแล้วก็เดินกันขึ้นมาเลยนะคะทางทางเดินทางเข้าทางเดียวกันนะคะเดินมาทางนี้เลย
อ่า ใช่ค่ะ ขึ้นมาก็จะ อ่า ใช่ ก็จะเจอล็อกแรกเลยค่ะ
เจอรถแรกเลยตรงนี้
ล็อกแรกก็จะเป็นน้ำหวาน
น้ำหวานเลยนะคะ
อ่า น้ำหวานของศิษย์เก่ายาวเลยค่ะค่ะ
ยาวเลยอ๋อด้านนี้เลยนะคะ
มีน้ำหวานแล้วก็มีน้ำแข็งตักเอง
ด้านนู้นด้วยใช่ไหมคะ ด้านนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า ด้านนี้ด้วยนะคะ
ทั้งหมดเลยค่ะ ยาวทั้งล็อกใหญ่ๆนี่เลยทั้งหมดเลย
ยาวยาวล็อกนี้ไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
เป็นน้ำหวานนะคะ มี
น้ำน้ำ
อ่า เป็นน้ำ น้ำหวานมีกระบอก สิบบาท ตักได้ตลอด เติมได้ตลอดนะคะ ให้เขาบริการตัวเอง
อ่า น้ำหวานสมุนไพร
อ่าเราขายแค่กระบอกให้ใช่ค่ะน้ำกระเจี๊ยบ
ด้วยไหมคะน้ำสมุนไพรด้วยใช่ไหมคะ
น้ำมะตูมอะไรเงี้ยค่ะ
น้ำมะตูม
ค่ะ เป็นน้ำสมุนไพรค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือล็อกแรก
ค่ะ ล็อตแรกเนาะค่ะ
อ่าล็อกแรกค่ะ
ล็อตต่อมา
ต่อมาก็จะเป็น อ่า กลุ่มที่สองนี่ก็จะเป็นก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บน้ำข้น
ติดติดกันเลยนะน้ำเหมือนกันแต่อุ่นหน่อย <laughs> ค่ะ
อ่า ติดติดกัน อ่า อุ่นทานร้อนๆเลยตรงนี้นะคะ
ค่ะค่ะ ก๋วยจั๊บน้ำข้นอยู่ตรงนี้
จ้ะก๋วยจั๊บน้ำข้น
นี่ลูก เอ่อ พี่น้องก็จะเข้ามาในโซนนี้เหรอคะ
ค่ะ เข้ามาก็จะมีทางเดินของของ
พี่ก็เข้ามารับได้เลยอ๋อจะมีช่องทางเดินให้
ทางเดินของ เอ่อ พวกที่มาเขาที่ประชาชนเข้ามาซื้อของก็จะมีทางเดินให้
ประชาชนเข้ามา ค่ะ ค่ะ
อ่า ตรงนี้ก็เป็นหน้าร้านอ่าเป็นหน้าร้านแล้วก็ทางข้างหลังแม่ครัว
อ่าตรงนี้ก็นี่ก็เป็นหน้าร้านนะคะ ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บอุ่นๆนะคะอ่า
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็เป็นส้มตำ
ส้มตำถัดไป
อ่าถัดไปก็เป็นส้มตำนะคะ
ค่ะ
ส้มตำ ลาบ อาหารอีสาน
ลาบ
ลาบส้มตำข้าวเหนียวค่ะ
ส้มตำ ลาบ ข้าวเหนียว อยู่ตรงนี้เลยนะคะ
อ่า ข้าวเหนียวส้มตำอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
นี่นะถ้าหากว่าดู
แล้วเสร็จ
ดูก๋วยจั๊บแล้วอร่อยกับก๋วยจั๊บ ชั่งใจนิดนึงก่อนนะหนึ่งบาทใช่ปะ
อ่า หนึ่งบาททุกอย่างเลยค่ะใช่
หนึ่งบาทชั่งใจนิดนึงก่อน เอาท้องมารอตรงนี้ก่อนนะ
<laughs> ใช่
ค่ะตรงนี้เป็นลาบนะ
อันนี้เป็นอาหารยอดยอดฮิตมากเลยนะ
เออ เป็นอาหารยอดฮิตนะเอ้า
ยอดฮิตก็คือข้าวเหนียวส้มตำนี่เป็นพบแบบคนอีสานมากค่ะแถวจะยาวเลยนะ
โอ้โหใช่ใช่ใช่ เออ ดังนั้นคนที่มาใหม่ๆ
แล้วก็
ระวังนิดนึงนะคะระวังท้องนิดนึง
ใช่ บาทเดียวบาทเดียวแต่ว่าเขาให้เยอะนะคะ
<laughs> บาทเดียวนะเออ
บาทเดียว <laughs> ค่ะ
ระวังพื้นที่ให้ให้ว่างไว้ก่อนนะคะตรงนี้เป็น
อ่า อ่าแล้วก็ต่อด้วยใช่ลาบ
นี่ละ ลาบละลาบแล้วต่อไปด้วย
ลาบส้มตำข้าวเหนียว แล้วก็ข้าวจี่เลยทีนี้ข้าวจี่
โอ้โหข้าวจี่อีกโอ้โห
ข้าวจี่หินผาเลยค่ะ <laughs> ข้าวจี่อ่า
ข้าวจี่อีกนะคะอยู่โซนนี้นะคะ
อันนี้ก็เป็นอากาศอย่างนี้นะเหมาะเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ข้าวจี่อีก
อากาศเย็นๆหน่อยก็จะกินข้าวจี่กันนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
อันนี้ข้าวจี่ก็ยังอยู่ใน ในข้าวเหนียวอยู่นะคะ ข้าวเหนียวอีสานอยู่
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ ข้าวจี่
ข้าวเหนียว เออ ข้าวจี่อีกอุ่นๆเลยเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อุ่นๆกรุ่นๆไหนต่อด้วย
อ่า ตอนนี้ก็ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวของปฐมอโศก
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำผัดเส้นต่างๆ
ก๋วยเตี๋ยวของ ก๋วยเตี๋ยวของปฐมอโศกนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ผัดเส้นใหญ่ ผัด ผัดเส้นเล็ก แล้วก็ข้าวหมูแดง
<chuckles>
ค่ะ มีทั้งข้าวทั้งเส้น
ได้กลิ่นเลยไหมคะท่านผู้ชม <laughs> ได้กลิ่นเลยนะอ่า
<laughs> ค่ะข้าวหมูแดง ค่ะ
ค่ะไปด้วย
อ่า ตอนนี้ต่อไปก็สันติอโศกค่ะ เป็น
อ๋อ
สันติอโศกเป็นข้าวผัดแล้วค่ะ
ทางนี้เป็นโซนสันติอโศกนะคะเป็นข้าวผัด
อ่าข้าวผัดค่ะ ข้าวผัด
เป็นอาหารจานเดียวเลยเนาะ
อาหารจานเดียวค่ะ ข้าวผัด
อ๋อ
ข้าวผัดสารพัดเลยค่ะ ทั้งข้าวผัดกะเพรา ข้าวผัด เอ่อ เบญจรงค์
ค่ะ
ข้าว อ่าคลุกกระเทียมข้าวผัดกระเทียมอะไรเขาก็จะทำตรงนี้เลยค่ะ
อะไรค่ะ
ข้าวเป็นข้าวผัดเป็นเมนูข้าวข้าวแบบแบบว่าข้าวไม่ใช่ข้าวเหนียวเป็นเป็นเมนูข้าว
เมนูข้าว อืมเมนูภาคกลางว่างั้นเถอะ <chuckles> ค่ะ
อ่าภาคกลาง สำเร็จเป็นเป็นอาหารพิเศษที่เราไม่ต้องไม่ต้องมีกับเด็กๆก็ทานได้
อือ ค่ะ ค่ะๆ
ก็จะอิ่มเมนูเนี้ย
ไปด้วย ตามไปด้วย
อ่ามีโคราชมันมีโคราชค่ะ
อาหมี่โคราช หมี่โคราชนะคะอย่าลืม
ผัดหมี่โคราชใช่ค่ะตรงนี้มีโคราช
หมี่โคราช
ค่ะ
ผัดใหม่ ๆอุ่น
ยังอยู่ในเส้นๆส่วนมากก็จะเป็นอาหารพิเศษ
ๆเลยตรงเนี้ยนะคะเส้นๆใช่ๆอา
อ่าตรงนี้ก็เป็น อ่า อันนี้เป็นข้าวเอ่อ ขนมจีนค่ะ
อ๋อ ด้านนี้จะเป็นขนมจีน
เส้นขนมจีนของบ้านลาดเอง
โอ้ขนมจีนบ้านราษฎร์เส้นเราผลิตเองเส้นเราผลิตเองนะคะ
อ่าวันละสองร้อย ผลิตเองค่ะ ผลิตเอง
ข้าวก็ของเราข้าวไร้สารพิษ
ของเรา ใช่
เห็นว่ามีส่วนผสมพิเศษด้วยใช่เปล่า ผสมมัน หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่กรณีแล้วแต่แล้วแต่
อ่าแล้วแต่กรณีที่จะมีวัตถุดิบ
จังหวะ เออของวัตถุดิบที่สำคัญก็คือ
อ่าวัตถุดิบแต่ว่า
ก็เอ่ออะไรนะขนมจีนไร้สารพิษ
ใช่เราผลิตเองเลย ใช่
ไร้เคมีไร้สารกันบูด
สดสดสดทุกวัน สามวันวันละสองร้อยกิโลเลยค่ะ
อ๋อสด ๆทุกวันนะคะ
สดทุกวันเลยค่ะเราก็ทำเองแล้วก็ยกมาเลยวันต่อวัน
อาขนมจีนอืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายก็เป็นสโตสโตกลาง
ต่อด้วยสุดท้าย มุมนี้เป็นสโต สโต
สโตกลางก็เป็นวัตถุดิบแล้วก็อ่าจะเป็นที่เราอาหาร มื้อเช้าเราจะให้ญาติธรรมเรามาตักที่นี่นะคะเป็นโต๊ะกลาง
อ๋อ อ๋อ เป็นส่วนกลางไม่ต้องไม่ต้องไปปนกับของ
อ่าเป็นโต๊ะกลาง อ่าก็ได้เออไม่ปนแต่ว่าถ้าเราจะสามารถทานตรงนี้เป็นหลัก
ลูกค้าด้านนอก ทำตรงนี้เป็นหลักก่อนเนาะสโต
แล้วก็ถ้าอย่างอื่นคุณอยากทานอะไรก็ไปตักได้แต่เราก็จะมีอย่างเช่นพวกน้ำพริกผักลวก
อ๋อ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกข้าวต้มข้าวต้มอะไรเงี้ย
อืม อาหารพื้นๆข้าวต้ม ค่ะ
ต้มต้มจืด
สำ อืม
เป็นอาหารข้าวราดข้าวราดแกง
แล้วด้านหลังนั่นก็เป็นพวกวัตถุดิบเหรอคะ
อ่าด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบอ่าของแห้งสโตสโตก็จะเป็นของแห้งจะเป็นพวก
หรือ อะไร โซนโซนด้านหลังโซนด้านหลังอืม อืม อืม
ซีอิ๊วน้ำมันกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเส้นหมี่อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
แล้วก็
ค่ะ
ก็เป็นพวกข้าวสารข้าวสารแล้วก็ อ่าของวัตถุดิบที่เราจะใช้ค่ะ
ค่ะ วัตถุดิบที่ที่แต่ที่แต่ละโซนจะใช้
อ่าแล้วก็ที่ปรุงที่ปรุงของแม่ครัว
อ๋อเครื่องปรุงแต่ละคนใช่
เขาจะตั้งเตาปรุงค่ะ
ก็เหมือนว่าดเหมือนถ้าร้านทั่วไป
แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นหน้าร้าน
อะ ตรงนู้นก็เป็นหน้าร้าน อันนี้ก็เป็นหลังร้านนะคะ
อ่าใช่ใช่เป็นหลังร้านที่เราจะปรุงอาหารแล้วก็หั่นเตรียมอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
พวกหั่นเตรียมพวก
อืม
อ่าล้างผักล้างอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นด้านหลังค่ะ
ค่ะ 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 ก็ด้านนู้นก็
อ่า อ่า
มุมสุขอนามัยเลยแหละเนาะ
ล้างภาชนะ อ่า อ่าตรงนั้น
ด้านนู้นเลย
ที่วันนี้วันนี้เขาจะ เอ่อกลุ่มนี้มาเพราะว่า
การ การล้างภาชนะอืม
ใช่ค่ะล้างภาชนะ
ค่ะ
เพราะว่าภาชนะ เราต้องล้างวันใกล้ๆไม่งั้นฝุ่นมันจะจับ ก็เลยต้องได้ได้ล้างวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ใช้งานเลย
อืมอือ
ไม่งั้นถ้าเราล้างไว้ไม่ได้มันมันมันจะฝุ่นมันจะอะไรก็เลยถือว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ดิบเราก็ต้องมาล้างกันวันนี้แหละ
เออ อืม อืม
เพื่อที่จะพรุ่งนี้ก็ใช้งานได้ ฝุ่นมันก็จะยังไม่เยอะอะไรเงี้ยค่ะ
หรือว่า เอ่อ โดยรวมแล้วนะคะ โดยรวมแล้วก็คือว่า อาหารลูกค้าสามารถทานด้านหน้าได้เลย หน้าร้านอยู่ด้านโน้น
ได้เลยใช่ใช่ค่ะ
หลังร้านนี่แม่ เอ่อ เจ้าของร้านแต่ละร้าน
อ่าพื้นที่ของการปรุงการปรุงการ
ก็ กลับมาดูพื้นที่การปรุงการอะไร
อ่าหั่นเตรียม
แล้วโดยรวมนะคะ มีทีมล้างภาชนะ
ค่ะ
ต่างหากเลยใช่ไหมคะ
มีต่างหากค่ะล้าง
เป็นทีมเป็นทีมส่วนกลางนะคะทีมส่วนกลางเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
มันจะแตกต่างจากร้านทั่วๆไปที่ว่าแต่ละร้านทั้งหน้าร้านจดท้ายร้านดูแลทำเองกันหมด
ค่ะ
แต่ที่นี่ตลาดนี้ เรามีเราแบ่งกันแบ่งกันเป็นทีมเลยนะคะทุกร้านไม่ต้องแข่งกันขาย
แล้วก็แบ่งหน้าที่กัน ค่ะใช่
<chuckles> เนาะ
<laughs>
บาทเดียวหมดเลยนะคะ
อา บาทเดียวหมดไม่ต้องไปอะไรอะ
เออ
คือแต่ละคนให้ทันลูกค้า <chuckles>
ค่ะ เออค่ะทำให้ทันลูกค้า
ทำให้ทันแต่นี่เราแบ่งกันคนละเมนูเองนะ
แบ่งกันเมนู
ส่วนมากคนละเมนู เพราะ เพื่ออะไร เพราะว่าเพื่อที่จะได้ทำให้ทันกับปริมาณ ให้ทันกับพอกับคนที่มา
อืม
เราไม่ได้หลายเมนูมากนะคะ แต่ละร้านอย่างผู้ทหารสันติอโศกนี่เขาก็คือข้าวผัดอย่างเดียว
อืม
อ่าไม่ต้องไปทำอย่างอื่น ส้มตำก็ส้มตำอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม
ลา ลาบก็เขาก็เอาแต่ลาบอย่างเดียว
ค่ะ
ลาบแล้วก็เป็นพวกข้าวเหนียวอะไรเงี้ย ไม่งั้นลูกค้ามันจะปริมาณไม่พอ
ค่ะ ๆ ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดเยอะแล้วลูกค้านะคะต้องการอะไรไปจุดนั้นเลยนะคะต้องการแบบไหนไปจุดนั้นเลยนะคะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องหลาย ลูกค้าก็ตัดสินใจ อาใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ๆ
ค่ะ ก็ท้ายนี้มีอะไรเพิ่มอีกไหม?
ก็พวกเราก็มาช่วยกันอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าจะถึงวันจริงก็ สาม วัน เราก็จะได้พร้อมกันที่จะบริการประชาชนเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้พวกเรามาช่วยกันอย่างนี้ งานใหญ่ๆอย่างนี้ก็คงไม่สำเร็จแล้วค่ะ <chuckles>
ค่ะ
ก็ทุกคนก็ได้มาร่วมกัน แล้วก็ทำกันทุกปี หน้าที่ต่างๆก็จะซ้ำๆ แต่ละปีก็แค่ว่าแต่ละคนก็ทำงานให้สำเร็จ
ค่ะ
แล้วก็ดูจิตดูใจ แล้วก็พัฒนาจิตวิญญาณของเราไปด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนมากก็ไม่
ค่ะ
ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าพวกเราก็รู้หน้าที่กัน อ่า ก็พร้อมที่จะช่วยกัน <chuckles>
<chuckles>
จัดร้าน <chuckles>
มาแล้วค่ะ ค่ะ งั้นเรามาทางนี้ <chuckles> ถอยกล้อง ค่ะ ก็ตกลงแล้วนะคะ ดูแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่จัดว่า โอ้โห หนักกันพอสมควรเนาะ จัดร้าน มีวันจัดร้านกับวันเก็บร้านนี่แหละค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก็จะต้องขอบคุณเด็กๆนักเรียนนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
หลายๆจุดที่มีกำลังนะคะ
ค่ะ
ในการเตรียมร้านให้แก่เจ้าของร้านที่จะมาเริ่มกันในพรุ่งนี้จะเป็นการซ้อมใหญ่
ใช่ค่ะใช่ อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะตรงนี้เรียกว่าทดลองตลาด
<chuckles> นะคะ ทดลองตลาดนะคะ ทดลองตลาดพรุ่งนี้นะคะ
ก็มาทานได้นะคะฟรียังฟรีอยู่
ค่ะ แล้ว เอ่อ ผู้ชมด้านนอกเข้ามาได้ไหมหรือยังไง
ได้ค่ะ ก็พอได้อยู่ก็ก็มาดูมาคุยมา
มาได้พอได้อยู่นะ ได้ มาดูมาคุยอาจจะ
มามาถามไถ่อะไรได้มากินด้วยกันก็ได้ค่ะแต่เราก็ยังไม่เต็มรูปแบบทุกเมนู
มาถามไถ่อะไรมากินด้วยกันก็ได้นะคะแต่ว่า ยังยังไม่เต็มยังไม่เต็มรูปแบบนะคะหากมาแล้วอาจจะไม่
อายังไม่เต็ม อา
พอใช้ อาจจะไม่สะดวกอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ
อา
พรุ่งนี้ก็ยังมาได้นะคะ
ค่ะมีมี
มา
อะไรนะ พรุ่งนี้ยังไม่ได้บาทเดียว
พรุ่ง พรุ่ง
อ๋อ บาทเดียวค่ะ
ใช่ใช่บาทเดียวหมดทุกทุกรายการ
บาทเดียวทุกเมนู
บาทเดียวทุกเมนูเลยนะคะ
ทุกเมนู
ก็ยังไงก็ขอเรียนเชิญพี่น้องเนาะ เพราะว่าจากที่เล่ามาตั้งแต่ต้นนะคะ
ค่ะ
กับบรรยากาศหน้าร้านมาจนหลังร้าน ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนจุดไหน เป็นการทำครัวที่มีสุขภาพจิตเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะ มีจิตที่มีมีจิตที่แบบใสๆอารมณ์ดีนะคะ
จิตภาพ อา
เพราะว่าอยู่ในศีลกันนะคะ แล้วอาหารทุกอย่างก็ไร้สารพิษไร้เคมีนะคะ แล้วทำไมถึงมีได้เยอะ
มัน
เพราะว่าเราจากหลายๆที่ได้มาช่วยกันเอาวัตถุดิบมาลงกันที่นี่ด้วย
วันนี้เราจะมีหัวไชเท้ามาแล้ว กองใหญ่
อืม
ๆ แล้ว เดี๋ยวจะเอามาลงแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าปีนี้ได้หัวไชเท้าเยอะเพราะฉะนั้นก็จะเข้ากับเมนูที่เป็นก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ อืม
เป็น
ค่ะ
อะไรต่าง ๆ อะ น้ำซุป
ค่ะ
ต้มจืด อะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะได้
ดังนั้นก็ เอ่อ ก็คงท่านผู้บริโภคนะคะ ท่านที่ ที่จะมาร่วมงานครั้งนี้ก็คงไม่ต้องสงสัยแล้วเนาะ เพราะว่าเราทำงานกสิกรรมเป็นหลักเนาะ ดังนั้นเราถึงต้องจำเป็นต้องใช้วัตถุดิบเยอะๆนะคะจากพืชพันธุ์ธัญญาหาร
ที่เราผลิต
แล้วก็อารมณ์ดีๆของแม่ครัว แล้วก็ผู้บริการของเราเป็นโอกาสที่ให้เราได้บำเพ็ญสร้างกุศลนะคะบูชาพ่อด้วยนะคะ
ด้วยกัน
จึงต้องได้มีโอกาสได้รับใช้กับพี่น้องที่จะมาบริโภคบาทเดียว
ใช่ค่ะ
นะคะ ดังนั้นก็ชั่งใจกับท้องของท่านนิดนึงนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งรีบนะใจเย็นๆแต่ละบาทแต่ละบาท
<chuckles> อา ใช่ใช่ค่ะใช่ ขอให้ทานให้หมด
ชิมน้อยๆ ชิมน้อยๆแต่ขอความร่วมมือนะคะ
ขอให้ทานให้หมดนะ
ทานให้หมดค่ะ
อา
จะได้จะได้เป็น เอ่อ เป็นกำลังใจให้แก่คนทำ
อา
คนปลูกเนาะแล้วก็
ใช่ๆ อาทั้งคนปลูกคนทำ
คนเก็บ
ใช่
เก็บภาชนะด้วยนะคะเด็กๆนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอาบานรุ้งนะคะ ที่ให้ข้อมูลนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามแล้วจบงานแล้วก็อย่าลืมตามเราไปที่อุทยานบุญนิยม เปิดวันที่
<chuckles> ค่ะ
ห้านะคะ
อา วันที่ ห้าใช่
เปิดวันที่ห้านะคะ เดี๋ยวเจอกันที่อุทยานบุญนิยมปีหน้านะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เดินทางค่ะ
โอเคจ้ะ
จบแล้วค่ะ